สวัสดีจ้าเมียคนตกปลามาแววไปค่ะไปฟาดปลาหมายที่สองในชีวิตกันเมียคนตกปลาจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ฟาดปลาตอนกลางค่ำกลางคืนตอนมืดตอนคืมจ้าหูพูดมาก็ตื่นเต้น ไม่น่าเชื่อค่ะว่าการตกปลาจะมีอะไรที่ตื่นเต้นแปลกใหม่ อันนี้มันมืดมากจนมองไม่เห็นอะไรนะคะ มันเป็นใต้สะพานค่ะ เป็นฝายน้ำล้นค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปฟาดปลากดค่ะ ไปตกปลากดมากินค่ะ มันมืดมากๆนะคะ ถ่ายรูปเห็นแค่นี้ค่ะ
นี่ทุกคน เราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะคะ การตกปลามีหลายรูปแบบ หลากหลายอารมณ์หลากหลายแบบ ประสบการณ์มากๆ เปิดประสบการณ์ใหม่กับการตกปลาค่ะ ได้ยินเสียงเขียดเสียงกบเสียงจะนามาคะสมัยก่อนนะคะ เราคิดว่าการตกปลามีแต่การซิดเบ็ดนะคะทำเบ็ดแบบเหมือนเอาไปเสียบไว้กับคันนานาข้าวอะค่ะ อ่า แต่ตอนนี้มันไม่ใช่นะคะใช่ปลาปลาขอปลาอะไรอย่างเงี้ย เอาเอาไอ เอาขี้กระเดือนนะคะ ไปเสียบเบ็ดแล้วก็เอาไปวางไว้แค่นั้น เราเข้าใจแค่นั้น แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้มันมีเบ็ดฝรั่งเข้ามาสามารถตกปลาตัวใหญ่ ๆ ได้นะคะ เป็นร้อยกิโลก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีปลากดที่กินได้นะคะ ก็ตกได้น้ำไหลแรงๆก็ตกได้ทุกคนนี่ตอนนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะจานของเราอาจารย์ของเราจะพาเปิดประสบการณ์ใหม่กับการตกปลานะคะ ปรมาจารย์เรามีจานนะคะ โอเคค่ะ
ไปค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไปตกปลากดกันค่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลากดไปกินกันหรือเปล่า เจ๊เจ๊ถอยถอยค่ะ มันมืดนะคะ ทุกคนมองทางไม่เห็นเลยต้องใช้ไฟสายส่องนะคะ อย่าบังอย่าบังดูค่ะจานเราจะพาไปตกปลากดครั้งแรกในชีวิตค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าโหระวังระวังเด้อตกลงไปนั่นบ่เหลือนะจ้าบอกเลยนะจ้าบ่เหลือจ้าดูค่ะ มืดก็มืดตึ๊ดตื้อเลยนะคะ ไม่รู้อะไรนะคะ เสียงกบเสียงเขียดเสียงอะไรร้องก็ไม่รู้ งูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ เราก็หวั่นๆกลัวๆนะคะ เราไม่เคยมานะทุกคน เป็นอะไรที่ตื่นเต้นจริงๆไม่อยากสิพากแต่ก็ต้องพากนะจ๊ะ <laughs> เราลองตกไปสักครู่หนึ่งนะคะ เราไม่ได้ปลาค่ะ จานเราบอกว่าถ้ามันมีนะคะ แค่จุ่มไปมันก็กินค่ะ ถ้าไม่มีก็คือไม่มีเลย เราจุ่มไปพักหนึ่งมันไม่มีนะคะ ก็แสดงว่ามันไม่มีค่ะ สรุปค่ะวันนี้เราก็เลยไม่ได้ปลากดไปกินนะคะ เราก็เลยต้องกลับค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของชีวิต เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ไปค่ะทุกคนกลับพอช่วงที่เดินกลับนะคะ เช่นเดิมค่ะ เมียคนตกปลาก็สะดุดล้มอีกค่ะ ดูค่ะ ป่องบักใหญ่ค่ะ ขาแพงซ้ำสองค่ะทุกคน โอ้ยเศร้าแป๊บค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเรานะคะ และพบกันใหม่นะจ้า